พระแม่ธรณีปรากฏความสำคัญในพุทธประวัติกล่าวคือ เมื่อครั้งพระโพธิสัตว์หรือเจ้าชายสิทธัตถะจะได้ตรัสรู้นั้น ได้นั่งบนหญ้าคาที่โสธิยพราหมณ์ถวายที่ใต้ต้นมหาโพธิ์ ทรงได้ตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่ว่า ถ้าเรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณตราบใด เราจะไม่ยอมลุกขึ้นตราบนั้น แม้ว่าเนื้อและเลือดจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนัง เอ็น และกระดูกก็ตามที จากนั้นได้ประทับนิ่งและเริ่มบำเพ็ญเพียรทางจิต ขณะนั้นเป็นเวลาพระอาทิตย์ตกดิน พญามารที่ชื่อว่า วสวัตตี ที่คอยขัดขวางการกระทำความดีของพระโพธิสัตว์มาโดยตลอด เมื่อทราบถึงพระดำริปณิธานนั้น ก็เกิดความหวั่นเกรงว่า หากปล่อยให้บรรลุความสำเร็จตามที่ตั้งสัจจะอธิษฐานแล้ว พระองค์ก็จะพ้นอำนาจของตนไป จึงได้ระดมพลเสนามารทั้งหลาย มาทำการก่อกวนด้วยวิธีการต่างๆนานา เพื่อให้พระองค์เกิดความเกรงกลัว และตกใจหนีไป เช่น บันดาลให้เกิดพายุพัดรุนแรง เกิดฝนตกหนัก บันดาลอาวุธต่างๆยิงตกต้องพระองค์ แต่กระนั้นพระองค์ก็หาได้หวั่นเกรงไม่ กลับทรงตั้งจิตมั่นระลึกถึงบุญบารมีต่างๆ ที่เคยบำเพ็ญมา โดยไม่หวั่นกลัวต่ออำนาจทำลายล้างของเหล่ามารที่มาผจญ ยิ่งกว่านั้น บรรดาสัตตาวุธต่างๆที่ส่งมาทำร้าย ล้วนกลับกลายเป็นบุปผามาลัยบูชาพระองค์ไปสิ้น เมื่อเห็นดังนั้น พญามารจึงใช้วิธีใหม่ โดยกล่าวว่า บัลลังก์ที่พระองค์ประทับอยู่นั้น เป็นบัลลังก์ที่เกิดด้วยบุญบารมีของตน หาใช่ของพระสิทธัตถะไม่ ทั้งนี้ได้อ้างเหล่าเสนามารทั้งหลายเป็นพยาน พระสิทธัตถะก็ได้โต้กับพญามารว่า บัลลังก์ที่ทรงประทับนี้เกิดขึ้นด้วยบุญบารมีที่ทรงบำเพ็ญมานาน จนนับประมาณไม่ได้ พระองค์จึงมีสิทธิ์นั่งโดยชอบธรรม พญามารมิยินยอม กล่าวคัดค้าน แล้วถามหาพยานของพระองค์ พระสิทธัตถะจึงทรงเหยียดพระหัตถ์ขวา ชี้ลงไปที่พระแม่ธรณี และขอให้ทรงเป็นพยาน ถึงการบำเพ็ญกุศลของพระองค์ในกาลก่อน ขณะนั้นพระแม่ธรณีที่ชื่อว่าวสุนธลา ก็ได้มาปรากฏองค์ แสดงอภิวาทต่อพระมหาบุรุษ และได้ประกาศยืนยันต่อพญามารว่า พระมหาบุรุษ เมื่อครั้งยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ ได้บำเพ็ญบุญกุศลมากมายสุดจะประมาณได้ แค่น้ำที่หลั่งทักษิโณทกลงบนมวยผมของนางก็เหลือจะคณานับ ว่าแล้วก็ปล่อยมวยผม บีบน้ำที่พระมหาบุรุษกรวดสะสมไว้นับตั้งแต่อดีตเป็นอเนกชาติ หลั่งออกมาเป็นกระแสน้ำไหลบ่ามาอย่างแรง จนพัดพาพญามารและเหล่าเสนามารลอยไปไกลสุดขอบฟ้า พญามารต้องตกตะลึงด้วยความอัศจรรย์ใจ และยอมรับความพ่ายแพ้ในที่สุด และเมื่อกำจัดเหล่ามารไปสิ้นแล้ว พระองค์ก็ทรงตั้งพระทัยเจริญภาวนาสมาธิ บำเพ็ญเพียรทางจิตต่อไป จนตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนั้น ก็คือวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 หรือวันวิสาขบูชานั่นเอง ดังนั้นด้วยอริยบทที่ทรงชี้พระหัตถ์ขวาลงที่พระแม่ธรณี เพื่อขอให้เป็นพยานในบุญบารมี ที่พระองค์ได้สะสมมาตลอดระยะเวลาอันยาวนาน นับอเนกอนันตชาติ จนพระแม่ธรณีได้บีบบวยผม หลั่งน้ำที่ทรงกรวดอุทิศที่มีจำนวนมากมายมหาศาล ไหลท่วมท้นเหล่ามารจนแพ้ไปนั้น จึงได้กลายมาเป็นลักษณะของพระพุทธรูป ปางมารวิชัยหรือปางชนะมารนั่นเอง